ถ้าเกิดว่าคุณอยากจะติดฉนวนกันความร้อนแบบนี้นะมีข้อควรระวังอะไรบ้างนะครับมีบริการในการติดตั้งฉนวนกันความร้อนแบบไหนราคาของฉนวนกันความร้อนแบบนี้เป็นเท่าไหร่นะครับใช้ตัว สาม นิ้วหรือ หก นิ้วดีวันนี้เราจะมาหาคำตอบกันครับอันดับแรกนะครับก่อนที่คุณจะติดฉนวนกันความร้อนนะครับคุณจะต้องดูก่อนว่าพื้นที่ใต้ฝ้าของคุณเนี่ยมันเพียงพอไหมนะครับบางคนเนี่ยพื้นที่ใต้ฝ้าเนี่ยเล็กนิดเดียวนะครับ ช่างเนี่ยไม่สามารถที่จะมุดเข้าไปทำงานหรือมันทำงานยากมากๆเนี่ยมันก็อาจจะลำบากในการติดตั้งนะครับเพราะฉะนั้นพื้นที่ใต้หลังคานะครับควรจะมีอย่างน้อยเนี่ยหนึ่งเมตรเพื่อให้ช่างเนี่ยสามารถขึ้นไปแล้วก็พลิกตัวได้หมุนตัวได้เพื่อสามารถปูฉนวนกันความร้อนได้ตามมาตรฐานของเขานั่นเองครับอันดับที่สองนะครับควรจะดูครับว่ารูปแบบของฝ้าเพดานของเราเนี่ยมันเหมาะในการติดฉนวนกันความร้อนหรือเปล่าบางคนเนี่ยฝ้าเนี่ยค่อนข้างเทเลยนะครับลาดออกมาแบบนี้เนี่ยเวลามันไปติดเนี่ยบางทีมันอาจจะติดไม่อยู่หรือบางทีติดอยู่ในตอนแรกแต่มันอาจจะน้ำหนักตัวของมันอาจจะทำให้มันเนี่ยย่นลงมาก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ควรที่จะติดบนฝ้าที่มีความชันเยอะจนเกินไปนะครับหรือในทรงที่มันแปลกจนเกินไปเนี่ยก็แนะนำว่าอย่าติดเลยดีกว่านะครับควรใช้วิธีอื่นในการป้องกันความร้อนและต่อมานะครับก็ควรจะดูว่าฝ้าและโครงของฝ้าของเราเนี่ยมันอยู่ในสภาพที่ดีหรือเปล่าเนื่องจากว่าบ้านบางบ้านเนี่ยก็จะเป็นบ้านที่มีอายุเยอะแล้วนะครับบางทีโครงฝ้าเนี่ยอาจจะมีการหักการบิ่นหรือแม้กระทั่งตัวฝ้ายิปซัมเนี่ยมันอาจจะมีบางส่วนที่มันค่อนข้างที่จะเริ่มปรุเริ่มที่จะหมดสภาพแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าโครงฝ้าของคุณเป็นแบบนี้อันดับแรกครับคุณควรจะเปลี่ยนโครงฝ้าของคุณก่อนนะครับแล้วก็ค่อยพิจารณาในการติดตั้งฉนวน Stay Cool เนี่ยไปพร้อมกันเลยนะครับโดยช่างที่เขาติดฝ้าเนี่ยส่วนใหญ่เขาก็สามารถที่จะติดฉนวน Stay Cool ให้กับคุณได้เช่นเดียวกันครับและคำถามยอดฮิตนะครับที่หลายๆคนมักจะถามมาก็คือแล้วเราควรจะเลือกฉนวน Stay Cool ตัว สาม นิ้วหรือตัว หก นิ้วดีนะครับก็ต้องบอกว่าสองตัวนี้เนี่ยโดยจริงๆแล้วเนี่ยความยาวของมันเนี่ยเท่ากันนะครับที่แตกต่างก็คือเรื่องของความหนาและอีกอย่างก็คือเรื่องของราคาเท่านั้นเองครับโดยความหนานะครับตัวนี้จะอยู่ที่ สาม นิ้วแล้วตัวนี้ก็จะเป็น สอง เท่าของตัวนี้ก็คือ หก นิ้วนะครับเพราะฉะนั้นความหนาที่เยอะขึ้นนะครับก็จะทำให้น้ำหนักของมันเนี่ยเยอะขึ้นเท่าตัวเลยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าใครที่มีโครงที่ไม่ได้มั่นคงมากนะครับผมแนะนำว่าใช้เป็นตัว สาม นิ้วก็พอนะครับแต่ถ้าเกิดว่าใครที่อาจจะเป็นบ้านใหม่โครงเนี่ยยังมีสภาพเต็มร้อยนะครับตัวฝ้ามีสภาพเต็มร้อยเนี่ยผมก็แนะนำว่าใช้ตัว หก นิ้วก็ได้นะโดยคุณสมบัติที่แตกต่างกันนะครับเขาเคลมว่าตัว สาม นิ้วเนี่ยจะสามารถป้องกันความร้อนได้ สี่ เท่านะครับตัว หก นิ้วกันความร้อนได้ หก เท่านะครับซึ่งแน่นอนมันกันได้เพิ่มขึ้นนิดหน่อยนะครับแต่ว่าราคาที่เพิ่มขึ้นนะตัว หก นิ้วเนี่ยจะมีราคาแพงกว่าอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะฉะนั้นทุกคนก็สามารถดูได้ว่าเราเพิ่มราคา ยี่สิบเจ็ จ็ดเปอร์เซ็นต์ มันกันเพิ่มได้อีกสองเท่าเนี่ยมันคุ้มหรือเปล่านะครับก็ลองไปพิจารณาดูแต่ว่าในช่องของเราเนี่ยต่อไปเราก็จะมีคลิปที่จะมาทำการทดลองให้ดูด้วยนะครับว่าตัวสามนิ้วตัวหกนิ้วเนี่ยมันมีคุณสมบัติในการป้องกันความร้อนเนี่ยแตกต่างกันประมาณไหนเพื่อทุกคนจะได้เห็นภาพด้วยครับแล้วพื้นที่ครับถ้าเกิดว่าบ้านของเราเนี่ยมีพื้นที่ประมาณนี้นะครับหนึ่งร้อยตารางเมตรห้าสิบตารางเมตรเราต้องใช้ฉนวนกี่แผ่นมันคำนวณยังไงครับง่ายๆเลยครับให้ทุกคนจำเลขนี้ไว้ครับก็คือ สองจุดสี่ นะครับเรามีพื้นที่เท่าไหร่นะครับเอามาหาร สองจุดสี่ นั่นคือจำนวนม้วนของฉนวน Stay Cool ที่เราต้องใช้นั่นเองครับเพราะว่าฉนวน Stay Cool หนึ่งม้วนเนี่ยมันสามารถปูได้ สองจุดสี่ ตารางเมตรนั่นเองครับเพราะฉะนั้นพื้นที่ที่คุณต้องการที่จะปูฉนวนตัวนี้เนี่ยมีเท่าไหร่นะครับก็เอาหารตัว สองจุดสี่ ได้เลยครับมันก็จะให้ค่ามาเป็นจำนวนม้วนที่เราจำเป็นที่จะต้องใช้ครับซึ่ง ย้ำเหมือนเดิมนะครับคุณจะใช้สามนิ้วหรือหกนิ้วเนี่ยถ้าหารออกมาได้เท่าไหร่เนี่ยจำนวนม้วนที่ใช้ก็คือเท่ากันนั่นเองครับและถ้าเกิดว่าคุณอยากรู้งบประมาณในการติดตั้งที่บ้านคุณครับว่าถ้าเกิดว่าเรามีพื้นที่ประมาณนี้เนี่ยเราจะต้องซื้อสินค้าเท่าไหร่แล้วค่าบริการติดตั้งเนี่ยมันจะตกที่ประมาณเท่าไหร่ ผมมีเว็บไซต์เว็บหนึ่งครับที่ผมใช้ในการคำนวณนะครับเดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ด้านล่างนะก็จะเป็นเว็บนี้ครับทุกคนสามารถเข้าไปใส่ค่าได้เลยนะครับว่าเรามีพื้นที่เนี่ยกี่ตารางเมตรนะครับแล้วก็กดปุ่มไปได้เลยครับระบบจะทำการคำนวณให้เลยนะครับว่าถ้าเกิดว่าคุณมีพื้นที่เท่านี้นะคุณต้องใช้ฉนวนเนี่ยกี่ม้วนนะครับแล้วก็ราคาสินค้าเนี่ยสามนิ้วกับหกนิ้วจะตกอยู่ที่เท่าไหร่นะครับแล้วก็ราคาพร้อมติดตั้งเนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่นะครับเรียกได้ว่าใส่แค่พื้นที่ครับกดปุ่มเดียวแล้วก็จะออกมาเลยครับว่างบประมาณในการติดตั้งเนี่ยคร่าวๆเนี่ยมันจะเป็นประมาณเท่าไหร่นั่นเองครับและคำถามสุดท้ายนะครับก็คือเราควรที่จะติดตั้งเองนะครับหรือเราควรที่จะใช้ช่างมืออาชีพคำถามนี้ตอบง่ายมากเลยครับถ้าเกิดว่าคุณมีประสบการณ์นะคุณมีอุปกรณ์ต่างๆที่ใช้ในการติดตั้งฉนวนนะครับคุณสามารถติดตั้งฉนวนได้ด้วยตัวเองเลยนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วการติดตั้งเนี่ยไม่ได้ยากมากนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราไม่เคยมีประสบการณ์นะครับไม่มีอุปกรณ์ผมก็แนะนำว่าให้ใช้บริการของช่างดีกว่านะโดยช่างเนี่ยเราสามารถติดต่อได้ที่ เอสซีจี ทุกสาขานะครับหรือจะใช้บริการจากแพลตฟอร์ม Q-CHANG ก็ได้ซึ่งแพลตฟอร์ม Q-CHANG เนี่ยเขาก็เป็นแพลตฟอร์มที่ให้บริการเกี่ยวกับช่างนะครับจะมีบริการมากมายเลยแล้วหนึ่งในนั้นเนี่ยก็คือบริการติดตั้งฉนวน Stay Cool ตัวนี้ด้วยนะครับโดยเขาจะคิดค่าบริการนะครับอยู่ที่ประมาณ ตารางเมตรละหนึ่งร้อยบาทนะครับถ้าเกิดว่าอยู่ในพื้นที่ต่างจังหวัดเนี่ยก็อาจจะปรับขึ้นเป็นหนึ่งร้อยสี่สิบบาทหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเนี่ยทุกคนก็สามารถเข้าไปติดต่อที่เว็บไซต์ Q-CHANG ได้เลยครับเขาจะเสนอราคามาให้เรานะครับราคาโอเคแล้วก็ค่อยตกลงในการที่จะติดตั้งกับเขาได้ครับนี่ก็คือทุกเรื่องเลยครับที่เกี่ยวกับฉนวนกันความร้อน Stay Cool ตัวนี้นะครับถ้าเกิดว่าใครที่มีคำถามเพิ่มเติมนะครับเกี่ยวกับเรื่องฉนวนตัวนี้เนี่ยก็สามารถคอมเมนต์มาคุยกันไว้ได้นะครับอีกอย่างหนึ่งครับที่ผมอยากจะฝากไว้ก่อนจะปิดคลิปนะครับก็คือฉนวนเนี่ยมันทำหน้าที่ในการบล็อกความร้อนนะครับไม่ให้ลงเข้าสู่ตัวบ้านแต่ว่าอีกอย่างหนึ่งที่เราควรจะต้องพิจารณาไปด้วยนะครับก็คือเวลาความร้อนเนี่ยมันอยู่ใต้หลังคานะครับมันควรจะมีทางออกให้กับมันด้วยนะครับถ้าเกิดว่าทุกคนไม่มีช่องออกให้กับความร้อนที่อยู่ใต้หลังคานะครับความร้อนก็อยู่อย่างนั้นนะครับแล้วก็อาจจะค่อยๆซึมลงมา ภายในตัวบ้านของเราได้ เพราะฉะนั้นในคลิปหน้าๆนะครับผมก็จะมาพูดถึงวิธีการที่เราจะทำยังไงครับให้ความร้อนเนี่ยมันระบายออกไปจากหลังคาของเราได้นะครับหลังจากที่เราบล็อกไม่ให้เข้าสู่ตัวบ้านของเราแล้วเนี่ยมันมีวิธีการแบบไหนได้บ้างก็จะมาคุยให้ฟังในคลิปหน้าครับคลิปในวันนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ